เอ้า โดด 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 โอ้ย
เห็นบ่
เล็กโตอยู่นี่
โอ้ย ปลาค้อใหญ่ สองโตได้เบิดสองนะ โตน้องยังอยู่นอกแล้วนะ
ไหน
โอ้ย อยู่ในอยู่
ว้าว
หาอยู่หั่น กูงมก่อน เดี๋ยว โอ้ย มันไหลออกจากนี่เว้ย
โอ้ย นี่ตัวนึงนี่ นี่ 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 โอ้ ตัว
เป็นสาม
นี่กดนี่
อ๋อ หมดเลย
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นก้นข่อยนี่
มา
ได้แล้วบ่
อยู่ไส
นี่หมู่นี่ นี่ หมู่หั่นนะ มันหมุนตีนหมู่อยู่ เห็นบ่ โอ้ ตัวบักใหญ่นี่
จะไป
โอ้ย ตัวใหญ่เนี่ยฮะ เอาเด้อ ฮะ
กินพวกปลาซิว พวกปลา
ตัวบักใหญ่
พวกปลาดุกมันยังกินเนาะ
เอาขึ้นมาเถาะ
โอ้ย ตัวบักใหญ่นี่หมู่ให้ก็ได้
ได้ปลาสลามบ่จ้า
ซัคเกอร์
บ่ฮู้แล้วมันต่ำอยู่เนาะ
นั่น โอ้ย ซั่วสมา
ปล่อยแหละ
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย
หักคอยังสิไปอยู่อีก หลุดเด้อ บ่ได้กินได้ใส่มัน
ฮะ
ตัวน้อยตัวนี้ ตัวใหญ่นะเพิ่น
แบก โอ้ แม่งปลาเข็งตัวนี้ ปลาเข็งจะมาปลาค่อ
หลายตัวแล้ว
หลุดแล้วบ่ของยีเด่นน่ะ
ยัง โอ้ย ได้สามตัวพู้นแล้วว่าหั่น ตัวนี้ยังไง
มึงฮู้จักบ่บักวี่นี่
จับบ่ได้ เอามือออก เอามือออก
ใหญ่กว่านี้อีก
5 โลได้บ่สามตัวนี่
บ่ถึง บ่ถึง
ถึง 5 ขีดตัวนั้น
โลกว่าตัวนั้น ตัวใหญ่หมู่
อ้าว ให้ปลาเดี๋ยวมาบ่นัด
ปลาโล
สามข้างมาทำไม
จังซี่เลยมันได้ฟิว
นี่เบิ่งนี่